กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดพิธีเปิดงานวันหมอดินอาสากรมพัฒนาที่ดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้หัวข้อหมอดินอาสานำพาการผลิตพิชิตตลาดโดยมีดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานนายกำพลสิริรัตนนท์รองผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวต้อนรับนายปราโมทยาใจอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินกล่าวรายงานณโรงแรมยูเพลสมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมถ่ายทอดสดผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์แอปพลิเคชัน Zoom และ Facebook Live กรมพัฒนาที่ดินไปยัง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศมีหมอดินอาสาที่เข้าร่วมงานในทุกพื้นที่กว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อย คนดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าในนามของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอชื่นชมกรมพัฒนาที่ดินโดยเฉพาะสถานีพัฒนาที่ดินทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดที่ส่งเสริมพัฒนาเครือข่ายหมอดินอาสาให้มีความเข้มแข็งและมีความซาบซึ้งใจที่เครือข่ายหมอดินอาสาร่วมกันขับเคลื่อนงานด้านการพัฒนาที่ดินให้เห็นผลเป็นที่ประจักษ์อย่างเป็นรูปธรรมการจัดงานวันหมอดินอาสากรมพัฒนาที่ดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้หัวข้อหมอดินอาสานำพาการผลิตพิชิตตลาดเป็นนิมิตหมายที่ดีในการรวมพลังหมอดินอาสาทั่วประเทศที่เป็นต้นแบบการพัฒนาพื้นที่การเกษตรสามารถพิชิตตลาดได้อย่างเข้มแข็งนำมาซึ่งความมั่นคงของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยต่อไป เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าหมอดินอาสาจะเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการร่วมผลักดันให้ภารกิจของกรมพัฒนาที่ดินบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้เครือข่ายหมอดินอาสาเป็นเกษตรกรที่มีจิตสาธารณะช่วยเหลือเพื่อนเกษตรกรในการปรับปรุงบำรุงดินและฟื้นฟูทรัพยากรดินให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนปัจจุบันมีหมอดินอาสา เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบแปด รายและครูหมอดิน สามร้อยห้าสิบสี่ รายถือว่าเป็นหนึ่งในเครือข่ายเกษตรกรที่ใหญ่ที่สุดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งและหัวข้อการจัดงานหมอดินอาสานำพาการผลิตพิชิตตลาดแสดงให้เห็นถึงการยกระดับและพัฒนาเครือข่ายหมอดินอาสาให้เป็นผู้ประกอบการด้วยปัจจุบันการหาช่องทางการตลาดหรือการผลิตที่ตอบสนองความต้องการของตลาดและผู้บริโภคเป็นสิ่งสำคัญถือเป็นการดำเนินการสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่หนึ่งตลาดนำการผลิตที่เร่งการส่งเสริมด้านการตลาดผลักดันให้สินค้าเกษตรมีคุณภาพและมาตรฐานตามที่ตลาดต้องการด้านนายปราโมทยาใจอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินกล่าวว่ากรมพัฒนาที่ดินมีภารกิจหลักในการพัฒนาทรัพยากรดินทางการเกษตรให้อุดมสมบูรณ์และวางแผนใช้ที่ดินอย่างเหมาะสมเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรแต่ด้วยภารกิจที่ต้องดูแลทรัพยากรที่ดินครอบคลุมพื้นที่เกษตรกรรม หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านไร่ทั่วประเทศ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน เก้าจุดสอง ล้านคน ขณะที่มีเจ้าหน้าที่จำนวนจำกัด กรมพัฒนาที่ดินจึงริเริ่มโครงการ หมอดินอาสาขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อสนับสนุนภารกิจของกรม ในการแก้ปัญหาและพัฒนาทรัพยากรที่ดินอย่างรวดเร็วและทั่วถึง พร้อมกำหนดให้วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันหมอดินอาสา สำหรับการจัดงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเชิดชูเกียรติแก่หมอดินอาสา ที่สร้างคุณประโยชน์มาอย่างยาวนาน และทุ่มเททำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ เพื่อจัดให้มีกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างหมอดินอาสา และเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดิน รวมถึงเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ ช่วยเหลือดูแลกันและกันของหมอดินอาสา และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ กรมพัฒนาที่ดินมีเป้าหมาย พัฒนาขีดความสามารถ ในเรื่องการตลาดนำการผลิต และการสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกร ผ่านเครือข่ายหมอดินอาสา ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีการจัดการที่ดินทางการเกษตร เพื่อลดต้นทุนการผลิต ตลอดจนการสนับสนุนให้เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สี่จุดศูนย์ และแอปพลิเคชันต่างๆ ของกรมพัฒนาที่ดิน สู่การเป็นผู้ประกอบการธุรกิจตามนโยบายของรัฐ นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้เป็นประธานกลุ่มในโครงการส่งเสริม การใช้สารอินทรีย์ ลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร และโครงการหมู่บ้านปลอดขยะอินทรีย์ต้นแบบ Zero Waste เพื่อเป็นต้นแบบถ่ายทอดองค์ความรู้ และการใช้เทคโนโลยีชีวภาพทางดิน จัดการขยะ เศษวัสดุอินทรีย์ ในชุมชนให้หมุนเวียน นำกลับมาใช้ประโยชน์ต่อไป
หมอดินอาสาก็จะเป็นตัวแทนของกรมพัฒนาที่ดินนะครับทำงานร่วมกับกระทรวงเกษตรในการที่จะพัฒนาปรับปรุงดินนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามี AgriMap อยู่ทั่วสามารถตรวจเช็คดินได้ทั่วประเทศนะครับ เรามีระบบการตรวจสอบที่ทันสมัยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะให้ทางหมอดินเนี่ยครับเป็นตัวแทนในการที่จะเข้าไปปรับปรุงดินในสภาพพื้นที่ ที่ดินเสื่อมหรือดินเสียนะครับ ให้กลับมาเป็นดินที่มีคุณภาพ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็คือการลดต้นทุนการผลิตนั่นแหละครับนะเพราะหนึ่งเราก็จะใช้ปุ๋ยเคมีปุ๋ยทุกอย่างน้อยลงครับแล้วก็สองถ้าดินดีเนี่ย คุณภาพผลผลิตปริมาณผลผลิตก็จะมากขึ้นนะก็ต้องทำงานควบคู่ไปกับกับหลายๆกรมนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะในกรมพัฒนาที่ดินอย่างเดียวนะครับ เพราะหนึ่งก็คือเรา อย่างการเกษตรเนี่ยหนึ่งเราต้องมีการพัฒนาพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์สิ่งต่างๆที่ต้องทำควบคู่กันไปครับ